สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกๆท่าน เรื่องราวตลอดจนเนื้อหาสาระของหลวงปู่สวงในช่องนี้จะไม่เหมือนช่องอื่นๆ หรือเหมือนคนอื่นๆเล่ามา ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องใน YouTube มาสามปีแล้ว และตั้งบัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ ผมก็ยังไม่เคยได้เงินจาก YouTube แม้แต่บาทเดียว ท่านผู้ชมสังเกตได้ว่าคลิปในช่องนี้ดูสบาย ไม่มีโฆษณามากั้นให้รำคาญ เหตุที่ผมทำคลิปมาสามปีแล้วไม่ได้เงินจาก YouTube อาจเป็นเพราะว่าหลวงปู่สวงท่านต้องการให้ผมทำคลิปด้วยใจ ไม่ได้ทำคลิปเพราะต้องการเงินจาก YouTube เรื่องราวหลวงปู่สวงในช่องนี้จะมีข้อมูลที่ลึกลงไปเรื่อยๆ ลึกลงไปถึงบ้านเกิดเมืองนอนและวงศาคณาญาติของท่าน รวมไปถึงสถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยปฏิบัติธรรม เช่นบนเขาภูตะแบก แต่เดิมผมคิดว่าเรื่องราวชีวประวัติตำนานของหลวงปู่สวงก็คงจะจบแค่นี้ ผมเองก็คงหมดหน้าที่ได้ไปทำอย่างอื่น แต่เรื่องราวของหลวงปู่สวงกลับไม่หมดอย่างที่ผมคิด เพราะว่ากลับมีภารกิจและเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงเพิ่มเติมเข้ามา มีหลายอย่าง มีหลายเรื่อง และมีหลายบุคคลที่มาเกี่ยวข้องเพิ่มเติม เท่านั้นยังไม่พอ กลับมีเรื่องราวในอดีตภพชาติปางก่อนเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหลายๆเรื่อง ทำให้มีตัวละครและมีบุคคลหลายๆคนเพิ่มเติมเข้ามา เรื่องราวของหลวงปู่สวงที่ว่าลึกแล้ว ก็ยิ่งลึกลงไปมากกว่าเดิม ลึกไปเกินกว่าที่ผู้ใดจะคาดคิดและจินตนาการได้ อย่าว่าแต่คนอื่น แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนเช่นกัน เมื่อก่อนผมก็รับรู้เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ของคนอื่นๆ ผมก็ตื่นตาตื่นใจและอึ้งกับอภินิหารปาฏิหาริย์และเรื่องแปลกลี้ลับเหล่านั้น แต่ สามสี่ ปีมานี้ ผมกลับได้พบเจอ เรื่องราวลี้ลับและแปลกประหลาดจนนับไม่ถ้วน ได้พบเจอเรื่องแปลกแทบจะเป็นเรื่องปกติเลยก็ว่าได้ มีหลายๆเรื่องที่ผมเองก็ยังไม่เข้าใจ และกำลังหาคำตอบนั้นอยู่ ด้วยเหตุนี้ถ้ามีท่านผู้ชมคนใดคนหนึ่งไม่เข้าใจ ในเรื่องราวที่ผมเล่ามา ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย เพราะบางเรื่องแม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่เข้าใจเช่นกัน เพราะเรื่องราวของหลวงปู่สวงเป็นเรื่องยากที่ใครๆจะเข้าใจ ผมได้พูดคุย สนทนากับท่านผู้ชมมาพอสมควรแล้ว ขอเชิญท่านผู้ชมรับชม ภาพเหตุการณ์และเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้ว ผมและคณะได้เดินทางกลับมาจาก ปราสาทเขาพนมดา ที่เป็นต้นกำเนิดตำนาน พญานาคี หรือว่าตำนานเปรี้ยเนียงโสมาศรีวิกา เทว นาคเทวี อันเป็นต้นเรื่อง ของพระนางพญานาคที่โด่งดังในตำนาน ทั้งกัมพูชาและไทย ผมและคณะรวมทั้งหมดสี่คน ก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน อาจารย์หญิงลัคนา ขอเชิญทุกท่านรับชมภาพบรรยากาศเหตุการณ์การสนทนาในตอนนั้น
ហ្នឹងក៏ឆ្ងល់ទៅអីបងអញ្ចឹងហ្នឹង
ឥឡូវ ខ្ញុំ
អីវា សោះសូន្យ
ឆ្ងល់ឆ្ងល់រឿងថាក្នុងចំណែកហ្នឹងយ៉ាងម៉េចឬមួយគេឲ្យដើរតួហ្នឹងដើរតួរបៀបម៉េច
អូ
តួតួតួរបៀបឆាកល្ខោនជីវិតតែក៏យ៉ាងម៉េចនេះព្រះអង្គ
ដើរតួឆាកល្ខោនជីវិតនេះឬក៏យ៉ាងម៉េចព្រះអង្គនោះ
ហ្នឹងហើយ
បងពាក្យហ្នឹងណាជ្រៅ
បាទ
អាកំបាំងខ្លាំងណាបើខ្ញុំសម្ដែងប្រាប់បងក៏ក៏វាអស្ចារ្យដែរប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាបងធ្វើកិច្ចការងារនៅក្នុងផ្លូវពធផ្លូវបារមីហ្នឹងយូរខែយូរឆ្នាំហើយហើយកិច្ច ការងារនៅក្នុងផ្លូវបារមីយូរខែយូរឆ្នាំនេះបានសេចក្តីថាបងស្គាល់មនុស្សក៏មិនតិចដែរ
បាទ បាទ
ចាបងស្គាល់មនុស្សច្រើនជាងខ្ញុំទៀត
បាទ
មែនទេ
បាទ
ចាអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាបើឲ្យខ្ញុំត្រួសត្រាយបងប្រាប់បងអំពីកិច្ចការងារហ្នឹងថាវាជាបទពិសោធន៍ឬក៏វាជាតួនាទីអញ្ចឹងណា
បាទ
ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអាហ្នឹងខ្ញុំអត់ទាន់ប្រាប់ឲ្យបងដឹងទេខ្លាចបងរំភើបពេក។
เมื่ออาจารย์ปูและอาจารย์หญิงลัคนาได้พบและพูดทักทายกันแล้ว อาจารย์ปูก็ได้ถามอาจารย์หญิงว่า ฉากละครในชีวิตของผมในตอนนี้ ทำไมชีวิตย่ำแย่เหลือเกิน ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ผมจึงเดินทางด้านด้นมาที่วัดทุนมุนทำให้ได้พบกับท่านชายทั้งสามคน แล้วก็ได้อาศัยติดรถไปเขาพนมดาไปกราบขอพร พระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวนาคี แล้วก็ได้มาพบอาจารย์หญิงนี่แหละครับ อาจารย์หญิงลัคนาก็ตอบว่า คำถามของท่านนั้นลึกและกว้างมาก ถ้าฉันตอบไปทั้งหมดก็จะทำให้ฉันดูเก่งเกินไป อันที่จริง ตัวท่านเองก็ไม่ธรรมดา เดินทางสายบุญบารมี เป็นหมอดูทำนายทายทักผู้คนมานาน ย่อมรู้จักผู้คนมากมาย และรู้จักผู้คนมากกว่าตัวดิฉันเสียอีก อดีตภพชาติก่อนของท่าน ท่านเป็นโหรประจำอยู่ในพระราชวังในยุคสมัยพระนคร หรือว่าในยุคปราสาทนครวัด ขอให้ท่านมุ่งปฏิบัติธรรม ช่วยเหลือผู้คนให้มาก เพื่อสร้างบุญบารมี ดึงเอาพลังเก่าของท่านในอดีตชาติกลับมาให้มากยิ่งขึ้น ที่สำคัญท่านอย่าโลภ ความโลภจะบั่นทอนพลังของท่านดังที่ท่านเป็นอยู่ในขณะนี้ การที่ท่านเป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็เพราะว่าเทพเบื้องบนเขากำหนดมา หลวงปู่สวงก็ทำให้ท่านได้มาพบเก้าเฮงในวันนี้ เพราะต่อไปภายภาคหน้าท่านจะได้ไปดูดวงให้ผู้คนฝั่งประเทศไทย แล้วอาจารย์หญิงก็ได้แนะนำให้อาจารย์เปา หาโอกาสไปกราบขอพรจากเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในปราสาทนครวัด และจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แล้วถ้าท่านมีโอกาสได้ไปกราบขอพร บนเขาภูตะแบงมีชัย ก็จะทำให้ท่านดีขึ้น
ព្រះអង្គលោកយាងសាក់ទាំងបីអង្គលោកយាងសាក់សាក់តែម្ដងចាសាក់ សាក់ដល់នេះចេញលោកសាក់គឺជាយន្តគាថាមហាទេពចា
បើ ឥឡូវ
យន្តគាថាមហាទេពយន្តកាប់មិនមុតដុតមិនឆេះយន្ត បងមានស្រាប់ហើយតែយន្តហ្នឹងប្រើការកើតទេសាក់ថ្មី
បើ បើបើបើផ្លូវក្នុងគេសាក់ឲ្យ
សាក់ថ្មី
បើ
ចា
សាក់សាក់ថ្មីសាក់ លើថ្មី
សាក់ ថ្មី
គេបញ្ចុះ
អ្នកណាសាក់អុយ
អង្គបារមីមហាទេព
អូសាក់សាក់ថ្មី
សាក់ទេសាក់ថ្មី
សាក់
សាក់សាក់សាក់យន្តគេថា អូខេ
នោះហើយយើង យើងមិនបាក់ទៅសាក់ឯណា ទេគិត
អរ នេះអូយមានស្រាប់
អូ មានស្រាប់
ផ្លូវក្នុង
จากคำ
អ
មានអូយ មានស្រាប់
พูดของอาจารย์หญิงท่านกล่าวว่า
មានអូយ ស្រាប់
អឺ ប្រម៉ែខ្ញុំ ចង់និយាយរឿង មួយ
องค์เทพทั้งสามพระองค์
មួយទូប្រម៉ែ ខ្ញុំ
ท่านได้เสด็จมาสักยันต์ให้เก้าเฮง ยันนี้เรียกว่า ยันคาถามหาเทพ เป็นยันด้านอยู่ยงคงกระพัน ยิงไม่ออกฟันไม่เข้า เป็นยันป้องกันตัว ยันนี้เดิมเคยสักมาแล้วในชาติก่อน แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ จึงมีการมาสักให้ใหม่ ในตอนนั้นผมก็ถามอาจารย์หญิงว่า ใครมาสักให้ครับ ท่านก็ตอบว่า องค์ญาณมหาเทพ ซึ่งหมายถึงหลวงปู่สวง เป็นญาณหรือภาคหนึ่งขององค์มหาเทพพระศิวะมาสักให้ ผมก็เลยเข้าใจแล้วว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร เรื่องนี้ผมต้องเล่าย้อนหลังไปเมื่อสามปีที่แล้ว คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนสองปีชวด ผมจำได้ดีเพราะเป็นวันต้นกำเนิดมหายันสองผืนของหลวงปู่สวง ในวันนั้นหลวงปู่สวงท่านได้เข้าประทับทรง จ้องพระอาทิตย์แล้วเขียนอักขระเลขยันต์บนผ้าจีวรสองผืน ที่หลวงปู่สวงท่านดลบันดาลให้คณะอาจารย์สาโรธมาทำวิชาเชือกแล้วพาดจีวรเอาไว้ที่ท้องนาด้านตะวันออกของกระท่อมหลวงปู่สวงต้นมะขาม ซึ่งต่อมาผ้าจีวรทั้งสองผืนนั้น ก็ได้กลายมาเป็นผ้ามหายันอักขระสุริยเทพและผ้ามหายันสุริยันจันทรา ผ้ามหายันทั้งสองผืนของหลวงปู่สวง มีคุณค่ามีราคาสูงมาก จนไม่อาจประเมินราคาได้ เพราะว่าผ้ามหายันสองผืนนี้สามารถล้างอาถรรพ์ล้างคุณไสยมนต์ดำต่างๆได้หมด เพราะเป็นผ้ามหายันที่มีพลังบารมีของพระอาทิตย์และพระจันทร์ นอกจากนี้ยังมีพลังฌานบารมีของหลวงปู่สวงและพลังของมหาเทพทั้งสามรวมกัน จึงทำให้ผ้ามหายันนี้มีพลังมหาศาลที่ไม่มีอะไรมาต้านทานได้ คนที่ดวงตกเพียงได้คลุมผ้ามหายันนี้ก็จะทำให้เขาผู้นั้นมีชีวิตมีดวงชะตาดีขึ้น จากร้ายกลายเป็นดีอย่างน่าอัศจรรย์ ผ้ามหายันทั้งสองผืนเป็นผ้ายันผืนใหญ่ที่สุดที่หลวงปู่สวงท่านเคยเขียนมา เมื่อหลวงปู่สวงท่านเขียนมหายันพระอาทิตย์และมหายันพระจันทร์เสร็จแล้วท่านก็ได้เดินไปที่กระท่อมต้นมะขามที่อยู่ใกล้ๆ หลวงปู่สวงที่กำลังเข้าประทับทรงอยู่ ท่านได้เขียนอักขระเลขยันต์ที่บริเวณท้ายทอยและหลังต้นคอเหนือยันเก้ายอดให้ผม แล้วหลวงปู่สวงท่านก็ได้เขียนยัน ตั้งแต่คางลากลงไปตามลำคอไปถึงบริเวณหน้าอก นอกจากนี้หลวงปู่ท่านยังได้เขียนยันอักขระที่ใบหูทั้งสองข้างของผม ผมเอารูปให้อาจารย์หญิงดู ท่านบอกว่านี่เป็นยันหูทิพย์ ส่วนยันที่ลำคอและหน้าอกเป็นมหายัน พญานกยูงทอง ส่วนยันที่ด้านหลังต้นคอเป็นยัน มหาดอกบัวพระศิวะ ทั้งหมดนี้เป็นยันโบราณของสามองค์เทพ ที่เขียนโดยดวงญาณทิพย์ของหลวงปู่สวง ซึ่งเป็นภาคหนึ่งหรือองค์ตัวแทนของพระศิวะ ยันทั้งหมดที่หลวงปู่สวงท่านเขียนในครั้งนี้จะส่งผลให้ยันของเดิมที่ผมสักอยู่ในตัวมีความเข้มขลังเพิ่มขึ้นไปอีก ยันครูยันเก้ายอดที่ผมเริ่มสักครั้งแรกเป็นยันปู่ฤาษี เวสสุวรรณของอาจารย์บอยจุกกระเชอชลบุรี ส่วนยันอื่นๆนอกนั้นเช่นยันพญาหงส์ยันพญาเต่าเรือนเป็นยันที่สืบทอดมาจาก หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งเป็นพระอาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สักโดยอาจารย์ประเวศคงเอียดบ้านแจ้งอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยา อาจารย์ประเวศเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท
មួយណាបង
ចាំយូរពេក
នេះបង
បាទ
ខ្ញុំប្រាប់បងអុយហយថាមួយម៉ាត់នេះអុយថាត្រមតែនឹងក៏កើតជាបារមីមួយយើងត្រូវសន្សំបារមីរាប់អសង្ខេយ្យដើម្បីបង្កើតបានបារមីមួយ
អូ
រមំបានបង្កើតជាហោរាសាស្ត្រប្រចាំនគរនៃបរមរាជវាំងមួយមួយ
អឺ
យើងត្រូវបង្កើតបារមីមួយដើម្បីឲ្យបានធៀបពិតបារមីពិតមួយ
No
មិនមែនគ្រាន់តែនិយាយគ្រាន់តែចាក់ភ្លេងពិនពៀតអារម្មណ៍អូយកើតទេចា
អូ
<laughs> គ្រាន់តែចាក់ភ្លេងពិនពៀតអារម្មណ៍ឲ្យកើតនោះគ្រាន់ជាការបន្លំភ្នែកដើម្បីបំភាន់នៅការពិត
យងដែលគិតដែលគិតខ្ញុំដែលដែលខ្ញុំ គិតខ្ញុំធ្វើ នេះដែលដែលត្រូវផ្លូវហើយ
រមែអូយ គិត
សំថ្ងៃនេះ
រមេអូយថាគិតនឹងដើរត្រូវប្រៅហើយ
បាទ
មិនខុសទេកាដើខុសត្រង់តែយើងអត់ទាន់ចាប់ឲ្យបាននៅការពិតអ្វីដែលការចាប់
បាទនឹងត្រូវហើយយើងយើងមិនទន់បានពិតយើងនិយាយទៅក៏វាអត់ទន់នឹងទេ
អត់អត់អត់ ទាន់បាន អត់តាមឃើញ
អត់ទន់ ឃើញ បើយើងឃើញច្បាស់ថា អ្វីកើតអ្វីយើងបានប្រាប់គេតែ ច្បាស់នឹង
អឺ ពឹត នឹងឯង
សេះធ្វើឲ្យគេឃើញផង
ឃើញផង
បានវាវាពិត
អរមេបោពឹត
បាទ
អានេះអូយថា
ឲ្យ មានសាក្សីឲ្យ ឃើញ
នឹង មេ អូយសាក់សីអញ្ចឹងលំបាកបន្តិច
បាទ
ក្នុងផ្លូវបារមីលំបាកតើមេ
ในคลิปนี้อาจารย์หญิงท่านพูดว่า กว่าจะก่อเกิดบารมีได้นั้น เราต้องสะสมบารมีมานานนับอสงไขยเพื่อก่อเกิดได้หนึ่งบารมี ในอดีตภพชาติก่อน กว่าท่านจะได้เป็นท่านโหราศาสตร์ประจำบรมมหาราชวัง ท่านย่อมต้องมีบารมี คนเราต้องสร้างบุญบารมีอย่างแท้จริงให้ได้หนึ่งบารมี การสร้างบารมีไม่ใช่แค่พูดหรือการเปิดเพลงปี่พาทย์ร้องรำบวงสรวง แบบนั้นเป็นการสร้างภาพหลอกลวงผู้คน ไม่ใช่การสร้างบารมีอย่างแท้จริง ผมก็เลยถามอาจารย์หญิงไปว่า แล้วสิ่งที่ผมกำลังเดินทางทำภารกิจต่างๆ ผมเดินถูกทางหรือไม่ อาจารย์หญิงท่านก็ตอบว่า การเดินทางทำภารกิจถูกแล้วไม่ผิด เราต้องปฏิบัติให้ได้พบให้ได้เห็นและเข้าใจ แล้วนำเรื่องราวสิ่งนั้นออกมาเล่าให้ผู้คนทั่วไปได้ฟังได้เห็น อาจารย์หญิงท่านก็พูดต่อไปอีกว่า ลำบากหน่อยนะ หนทางในการสร้างบารมี จากคำพูดของอาจารย์หญิงทำให้ผมเข้าใจและรู้ว่า หลวงปู่สวงกว่าท่านจะมีมหาบารมีแบบนี้ได้ ท่านย่อมต้องปฏิบัติ สร้างบารมีมานานหลายภพหลายชาติ นานเป็นอสงไขยตลอดเวลาที่ผ่านมา หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับอาจารย์หญิงแล้ว ในเย็นวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมและอาจารย์เปาสินแสแห่งพระนครอังกอร์ธม ก็ได้อำลาอาจารย์หญิงและสามีไปพักที่โรงแรม ในรุ่งเช้าผมก็ได้เดินทางไปยังเขาภูตะแบงต่อ โดยที่อาจารย์หญิงลัคนาและสามีท่านก็จะเดินทางตามไปที่เขาภูตะแบงเช่นกัน เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรต่อไปขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมในคลิปหน้าตอนต่อไป
สะพาน ព្រែកតាមាក់
คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้
ស្ពានព្រែក តាមាក់។
สวัสดีครับทุกท่าน